เมื่อชีวิตคุณเจอทางตันคิดแบบนี้นะครับ อันดับแรกให้อยู่กับปัจจุบันก่อนครับ การอยู่กับปัจจุบันคือคุณไม่ได้กังวลกับอนาคต ไม่ได้แบบเสียใจกับอดีตมากเกินไป อยู่ตรงนี้ก่อน สงบจิตใจซะก่อน ตั้งสติใหม่ แล้วค่อยๆทบทวนว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ และอะไรมันคือทางออก ถ้าไม่รู้ก็ลองถามคนที่เขามีผลลัพธ์หรือว่าผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว บางครั้งเนี่ยถ้าเรามีสติก่อน เราก็จะเลือกตอบสนองได้ดี คนส่วนมากเนี่ยทำไมเจอแต่ซวยซ้ำซวยซ้อน เลวร้ายแล้วเลวร้ายอีกนะครับ เพราะว่าพวกเขาตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เจออย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญในการรับมือกับการเจอทางตันหรือปัญหา คือมีสติแล้วก็เลือกตอบสนองอย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดครับ ให้เรารักตัวเองให้มากขึ้น เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเรามักจะโทษตัวเองเวลาที่เรามีปัญหา หรือบางครั้งเนี่ยเราก็มักจะโทษคนอื่น สิ่งสำคัญคือเมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะหาหนทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ไม่ตัดสินหรือตอบสนองไปในเชิงแย่ สิ่งสำคัญคือให้คุณเนี่ยเมื่อมีสติแล้วเนี่ยค่อยๆมองหาลู่ทางครับว่าอะไรคือทางออกที่สำคัญ ชีวิตของเราเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้เสมอ เพียงแค่เราตื่นขึ้นมามันก็เป็นวันใหม่แล้ว เพียงแค่หนึ่งนาทีถัดไปมันก็เป็นเวลาใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณยังมีโอกาสนะครับ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณออกจากปัญหาได้ก็คือเลิกรอครับว่ามันจะดีขึ้น แต่ให้แก้ไขมันซะตรงนี้เลย บางครั้งเนี่ยเราบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงดีขึ้น เดี๋ยววันมะรืนก็คงดีขึ้น มันไม่มีดีขึ้นหรอกครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะฉะนั้นตั้งแต่เวลานี้ตอนนี้เป็นต้นไป ถ้าชีวิตเจอปัญหาหรือทางตัน คุณจะแก้มันซะเดี๋ยวนี้เลย อันดับแรกครับให้แก้ที่ใจตัวเองก่อน จบที่ใจตัวเองก่อนว่า ถ้าฉันเจอปัญหานี้ฉันต้องการผลลัพธ์อะไรกันแน่ หรือฉันต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรกันแน่ คนส่วนมากเนี่ยคาดหวังในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอปัญหาจงคาดหวังไปในทางที่ดีว่าเรื่องนี้จะแก้ปัญหาได้ เรื่องนี้จะต้องมีทางออกแน่นอน และสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องโฟกัสว่าจากปัญหาที่คุณเจอเนี่ยคุณมีเครื่องมืออะไรที่จะแก้มัน หรือถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไปเรียนรู้มันเพิ่ม หรือว่าไปหาคำตอบเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่น เข้าสัมมนา ฟังพอดแคสต์ หนังสือ คอร์สออนไลน์ หรือเร็วที่สุดก็คือมีที่ปรึกษาหรือ mentor ของคุณนะครับ อย่ามัวแต่รอวาสนา อย่ามัวรอแต่โชค อย่ามัวรอแต่คนมาช่วยคุณนะครับ เราต้องช่วยตัวเองก่อน สิ่งสำคัญคือเวลาที่เราเนี่ยเจอปัญหา เรามักจะโทษคนอื่นใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ไม่เห็นมีใครจะมาช่วยเราเลย ไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยไม่เห็นมีใครจะมาเข้าใจ คนแรกที่เราจะต้องช่วยแล้วก็เข้าใจตัวเองก็คือตัวเรานี่แหละครับ อย่าไปคาดหวังครับ เพราะว่าความคาดหวังเนี่ยมันเจ็บปวด ให้เราช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ และเราสำเร็จ เราสำเร็จโตขึ้นเนี่ย เราก็ค่อยไปช่วยคนอื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรบางอย่าง อย่าไปนั่งคาดหวังครับว่า คนนั้นจะต้องตอบแทนเรา คนนั้นจะต้องเห็นใจเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันก็พอ วันนี้เราทำอะไร ถ้าเราล้มเหลวอะไรเป็นสาเหตุ แล้วเราจะลดอะไรออกไป เราจะตัดทอนอะไรออกไป เราจะเพิ่มอะไรเข้ามาบ้าง เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น ฝึกถามคำถามอย่างนี้กับตัวเองบ่อยๆนะครับ การถามคำถามก็จะช่วยคุณออกจากปัญหาได้ดีขึ้น และสิ่งที่สำคัญจัดระเบียบความคิดก่อนทุกครั้งที่มีปัญหา แล้วก็จัดร่างกายทางกายภาพของคุณนะครับ เช่น ปกติเนี่ยคนเครียด ซึมเศร้าหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเขาจะทำยังไงครับ ฟุบนั่งงอหลังนะครับ หรือบางทีก็เป็นร่างกายแบบโค้งงอลงนะครับ เราจัดร่างกายให้ตรงก่อน ปรับการหายใจของเราให้สูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าให้เราจัดระเบียบความคิด ถามตัวเองซิว่า ถ้าเรากำลังคิดสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันทำให้เราเข้าใกล้หรือไกลเป้าหมาย ถ้าเกิดว่ามันเข้าใกล้ โอเค คุณคิดเลยครับ แล้วก็รีบลงมือทำจากความคิดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณกำลังคิด เช่น โทษตัวเอง โทษคนอื่น หรือว่าดราม่า มันกำลังทำให้คุณเนี่ยออกห่างจากเป้าหมาย คุณก็แค่เรียนรู้ศิโรราบ แล้วก็เปลี่ยนสถานการณ์นั้นด้วยการเปลี่ยนชุดความคิดนะครับ และนี่ก็เป็นพอดแคสต์สั้นๆ เกี่ยวกับวิธีคิดเมื่อชีวิตคุณเจอทางตัน บางครั้งเนี่ยชีวิตจะเป็นวิกฤตหรือโอกาส มันก็อยู่ที่การจัดระเบียบทางความคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้ออกจากปัญหาที่มีอยู่ ส่วนใครนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเติมเครื่องมือออนไลน์ หรือว่าอยากจะเรียนรู้วิธีการต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือออนไลน์หรือว่า mindset ต่างๆ คุณก็สามารถเข้ามาเรียนที่คลาสฟรีของเราได้นะครับ โดยการกดใต้คอมเมนต์ครับ มันจะมีเป็นลิงก์ที่เรียกว่า ไลน์ แอดนะครับ กดเข้ามาแล้วบอกเขาว่าขอคอร์สเรียนฟรีนะครับ เรามีทั้ง เอ็น แอล พี ให้กับคุณนะครับ ในการเรียนฟรีทุกเดือน แล้วก็มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ครับ ใครที่ไม่มีทุนทุนน้อยหรือว่าคุณแสวงหาในเรื่องของความรู้ที่ advance แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับ อันนี้มีเรียนฟรีทุกเดือน บอกเขาว่าขอคอร์สฟรีนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ